สามตัวหล่นคอหวยแห่ขอโชคท้าวเวสสุวรรณเขย่าเซียมซียักษ์เลขสามตัวหล่นชัด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะโค้งสุดท้ายใกล้วันหวยออกนะคะ ชาวบ้านติดใจให้เป๊ะนะคะ แต่งชุดแดง พร้อมดอกไม้แดงขอโชคท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่วัดพังม่วงอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตลอดทั้งวันมีชาวบ้านเดินทางมาขอโชคขอลาภ แล้วก็ไหว้พระพุทธโสพิศ พระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าเจ็ดร้อยปีนะคะ พร้อมกับขอพรท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งสร้างจากทองเหลืองมีความสูงประมาณ สามจุดสี่เก้า เมตร น้ำหนักหนึ่งตันนะคะ ชาวบ้านมากราบไหว้พร้อมแต่งชุดแดง แล้วก็ขาดไม่ได้คือดอกไม้แดงนะคะ มากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะ ทุกอย่างต้องเป็นสีแดงนะคะ เมื่อมากราบไหว้ขอโชคขอลาภแล้วก็ต้องมาเขย่าเซียมซียักษ์ถังแดงนะคะ ซึ่งมีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ไม้ติ้วขนาดใหญ่สีแดงแบบนี้เขียนตัวเลขเป็นเลขไทยนะคะ มีเลขศูนย์ถึงเลขเก้านะคะ ถ้าเอามาใส่ในถังน้ำหนักจะรวมกันประมาณ สามสิบ กิโลกรัมเลยนะคะ ใครมายกนี่กล้ามต้องขึ้นแน่ๆนะคะ นี่เลยนะคะ ถังใหญ่แบบนี้เขย่าแบบนี้นะคะ ชาวบ้านก็มาขอโชคขอลาภนะคะ โดยถังเซียมซีนี้นะคะ มีขนาดความจุ สองร้อย ลิตรเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็มาเขย่ากันในแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เลขติ้วนะคะ เขย่าปรากฏหล่นลงมาคือ สาม มีหนึ่ง มีเก้านะคะ มีสาม มีหนึ่ง มีเก้านะคะ ในขณะที่บางคนบอกว่ายกไม่ไหวหนักเหลือเกินก็ไปจุดธูปเสี่ยงทายได้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขแปดนะคะ แปดศูนย์หนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ สามตัวโผล่มาหล่นมาครบเลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงนะคะ ตอนนี้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดพังม่วงนี่ดังมากนะคะ เพราะว่าให้เป๊ะมาหลายงวดแล้วนะคะ ชาวบ้านเลยนิยมแต่งชุดแดงมาขอโชคขอลาภแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ